หนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับเป็นดาราชายไทยคนแรกที่ได้ไปปรากฏตัวในงาน Met Gala ปี 2024 ซึ่งงาน Met Gala นะครับก็มีเหล่าคนดังจากทั่วโลกเนี่ยเดินทางมาร่วมเดินพรมแดงอันทรงเกียรตินี้กันอย่างมากมาย รวมไปถึงการปรากฏตัวของนักแสดงศิลปินหนุ่มสุดฮอตจากประเทศไทยอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ที่บินลัดฟ้าไปยังมหานครนิวยอร์กเพื่อร่วมงาน Met Gala ในปีนี้ด้วยครับสำหรับใครที่งงนะครับว่า Met Gala เนี่ยคืองานอะไร งานนี้นะครับเป็นงานแฟชั่นกาล่าสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเลย เผลอๆเนี่ยเป็นงานระดับโลกเลย ในปีนี้นะครับมาในธีม Sleeping Beauty และ Dress Code ในการแต่งตัวนั้นก็คือ Garden of Time ก็เอาเป็นว่าลุคนี้ของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์เนี่ยคือหล่อเหมือนเจ้าชายมากๆเลย แถมแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยยัง support หนุ่มไบร์ทส่วนตัวเราแล้วนะครับ เราขอดีใจกับหนุ่มไบร์ทด้วย ที่ได้ไปร่วมงาน Met Gala ในปีนี้ด้วยนะครับ